ครับ
ก็ตาม
นะแล้วเมื่อกี้ที่บอ
พี่ปูตามยังไง
เออ
กว่าเขาบอกว่าพอบอกไม่ต้องมาหานะ
ซองหนึ่งเข้าไป
สายแข็ง
เออรู้สึกไงบ้างแล้ว
คิดยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
น้อยไหมคะน้อยไหมคะ
เป็นเรื่องปกติ
เราคิดยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเขามีค่าเฉลี่ยค่ะ ไป10บ้านเอา2พอ
อื
อื
อีก 8
ม
ม
บ้านไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดวันไหนไป2บ้านแล้วอีก8บ้านก็ไม่ต้องไปแล้วค่ะอย่าไปนะคะ
นะ
เออ
เออ
เอาแค่2คนพอค่ะ เอาค่าเฉลี่ยก็พอไม่ต้องไปเอามากมายค่ะ
อ่าคือคิดไว้อยู่แล้ว
อ่าฮะ นั่นแปลว่าจริงๆคือเราไม่ตอนแรกคือเรายังไม่ได้โฟกัส
ใช่
ที่ใครก็คือเราเปิดให้เยอะที่สุด
ใช่
ถูกไหม
ใช่เราอยากให้เขาสวยค่ะ
อ่าแล้วให้ค่าเฉลี่ยทำงาน
อืม
ไปถึงนะ
อือฮึ
สภาพเขานะกางเกงเจเจนะ
อ๋อ
เสื้อคอกระเช้านะ แล้วแก่มาก
เน้นเลย
แก่แบบไหนวะทั้งแก่ทั้งน่ากลัวนะไอเราก็เพิ่งกินใหม่ๆเราก็ยังไม่ค่อยดูดีใช่ไหมไปเจอมันโอ้โหเป้าหมายแล้วแหละเราหาคนที่แบบหน้าแย่เลยนะเราไม่หาคนสวยนะอย่างน้องนี่นะถ้าพี่เจอพี่ไม่คุยด้วยนะ
อ่า
พี่ไม่คุยพี่ไม่คุย
เห็นไหม
เป้าหมายที่ต้องแบบแก่ๆหน่อยคือเขามีปัญหาใช่ไหมเขามีปัญหาในใจแต่เขาแก้ไม่ได้ไงแต่เราอะแก้ให้เขาได้ไงคะเราก็จะไปแบบไปหาคนแบบนี้
อือฮ
ป้าปุ้ยึนี่
เป็นการเสริมสวย
คือคนแรกเลยนะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ คือเหนียวแน่นนะไม่ยอมไปไหนอะเมื่อก่อนบอกเธออย่ามาหาฉันบ่อยนะฉันรำคาญฉันจะทำงานเดี๋ยวนี้นะอยู่ไหน
แรงมาก อ่า
นี่จะบอกนะว่าอันนี้มันไม่ได้ทำยากนะคะนี่พี่อิสลามนี่
ที่อะไรเอ่ย
พี่อิสลาม
พี่แก้ว
แล้ว
วันนั้นใช่ไหม ไอ้แฟนก็เอากุญแจบ้านไปเปิดบ้านไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ความที่แกอยากสมัครน่ะ แกปีนรั้วเข้าไปไอ้เราก็ไม่อยากจะรีบมาทำไมวะเนี่ยจะอยากสมัครอะไรขนาดนี้โอ้โหแกสมัครเป็นเจโกนะคะ
โอ้
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือเอาง่ายๆว่า
พี่คะ เราต้องหากำมังซักผ้าน่ะมาต่อขาให้นะ
ต้องปีนเพื่อมาขอสมัครเลยอะนะโอ้สุดยอด
ยังไม่ตื่น ขนาดนั้นน่ะ ใช่ใช่จริงไหม
นะครับอ่ะ
พอแล้วนะคะ
ทำ ยังจ้ายังไม่ได้สรุปว่าที่ทำมาจำนวนเวลาเท่าไหร่แล้วก็ได้ผล
ก็ก่อนสงกรานต์นะคะก็เกือบแสนแล้วนะคะเพราะว่า
โอ้
เป็นอัพต้องได้เยอะกว่าคนนี้นะ
ข ายาวข้างหนึ่งไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ ขาเป็นเท้าช้างแล้วตอนนี้
เยอะนะ
ยาวไปถึงเมืองกาญออกพม่าไปแล้วค่ะอีกข้างหนึ่งนะคะสายพี่ตู่ค่ะ
อ๋อ อ่า
อือฮึ
พี่ตู่ฮอตมาก
อืม
ครับโอเคขอเสียงปรบมือให้คุณปูด้วย นะครับนะ อ่ะคราวนี้
อย่าเอาไปออก